โค้ชเวียดนามพูดตรงๆไม่อ้อมค้อมหลังชนะทีมชาติไทยลั่นเราไม่กลัวไทยอีกต่อไป ความเคลื่อนไหวหลังจากที่ทีมชาติเวียดนามเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติไทย สองถึงหนึ่ง ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศนัดแรก คิมซังซิกกุนซือทีมชาติเวียดนามกล่าวว่าโค้ชปาร์คเคยบอกว่าเราไม่ควรกลัวทีมชาติไทยและวันนี้เวียดนามได้แสดงให้เห็นแล้วผมตื่นเต้นกับชัยชนะครั้งนี้มากๆนี่เป็นการคว้าชัยในบ้านเหนือทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีสร้างความสุขให้กับแฟนบอลเวียดนามในช่วงปีใหม่ก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่าไม่มีอุปสรรคใดที่เราไม่สามารถข้ามไปได้เป้าหมายเดียวของเราคือการคว้าชัยชนะผมบอกให้เหงียนซวนเซินเล่นด้วยความดุดันมากขึ้นเช่นเดียวกับนักเตะคนอื่นๆที่ทุ่มเทกันอย่างเต็มที่ทำให้เราคว้าชัยชนะมาได้สำเร็จผมดีใจมากที่มีเหงียนซวนเซินอยู่ในทีมเขาเป็นนักเตะที่คุณไม่สามารถมองข้ามได้แต่ถึงอย่างนั้นผมคิดว่าเขาต้องการความนิ่งมากกว่านี้อีกสักหน่อยแต่เขาทำได้ยอดเยี่ยมมากๆแล้วในเกมนี้เราชนะได้แต่ควรจะเป็นชัยชนะที่มีระยะห่างสองประตูเพื่อให้เรามีข้อได้เปรียบมากกว่านี้อย่างไรก็ตามผมพอใจแล้วผมหวังว่านักเตะจะเรียนรู้จากสิ่งนี้และเตรียมตัวให้ดีสำหรับเกมเลขที่สองการที่เราเสียประตูเกิดจากการขาดความระมัดระวังนี่ควรเป็นการเตือนใจนักเตะของผมให้มีสมาธิและระมัดระวังในแมตช์ที่กำลังจะมาถึงโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยจะทำศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศนัดที่สองพบกับทีมชาติเวียดนามณสนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกา